สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับประภา 289 นะคะนะพาท่านมาเที่ยวทุ่งนากันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มีหน้าที่มาปัดต้นข้าวนะคะ ที่ล้มมาบนคันนานะคะ มาปัดให้ล้มไปในแปลงนานะคะ เพราะว่าเวลารถเกี่ยวจะได้เกี่ยวง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวล้มเยอะแล้วนะคะ ทุกแปลงเลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ บางทีก็ต้องเกี่ยวด้วยนะคะ ถ้าเขาอยู่สูงบนคันนานะคะ เหมือนเป็นนาหว่านค่ะ ก็เกี่ยวแล้วก็โยนเข้าไปในข้างในเลยค่ะ อันนี้เกี่ยวทางรถลงนะคะ รถเกี่ยวข้าวลง ตัดหญ้ารอตากข้าวนะคะ ตรงนี้ตากที่บ้านค่ะ แล้วก็ตากที่ด้านหลังอบต.ด้วยนะคะ ในบริเวณอบต.ด้วย ขออนุญาตตากนะคะ อันนี้ตัดหญ้าข้างบ้านกับหลังบ้านนะคะ ไม่พอ ตัดต้นกล้วยอีกค่ะ ที่ตากไม่พอ ตัดต้นกล้วยนะคะ ให้กว้างขึ้นค่ะ รถเกี่ยวแล้วนะคะ ตั้งกล้องผิดค่ะ อันนี้ มาตากข้าวกันนะคะ อันนี้เก็บไว้ตากเสร็จแล้วตอนเย็นก็เก็บห่อไว้นะคะ ตอนเช้าก็มาเกลี่ยข้าวค่ะ นี่ค่ะ ตากหลังบ้านนะคะ เวียนหัวนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย ใช้เวลาตากประมาณวันสองวันนะคะ แล้วแต่แดดด้วยค่ะ นี่ค่ะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ ตากที่ บริเวณอบตนะคะ เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ พอสมควรนะคะ ได้พอสมควร ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ